โอ้ยังนี้บอกสิมันมันลงไปมันถึงได้ยินเนี่ย
ว่าเพื่อนกูติว
ตัดออกก็เลยครับมึงอะ
ปานุ่มแซ่บครับ ทีมงานนี่เอาเหรอครับ จันฟาร์มอืมนี่เสียกีครับ
กอมหนูครับ
ครอบครัว หนูหนูอยู่ไทยอยู่หงอยู่ทงอยู่หน้าให้เราเหรอครับ
ติดออกจากรถอะไรแม่โค
เต้นเต้นออกจากรถไมคโคร ทงอยู่ท้าเราเหรอครับ อยู่กับทีมงานของเราเหรอครับ
หมดใช่เบิ่งน้ำลงย่างใช่กันเขาสิบ่เสียปลาใส่ปลาเข้าได้ไหมเนาะ
อืม
น้ำตาล่มก็ได้ตัว
อะไรยังครับ
รสดีนี่ อันนี้รสดี
สวัสดี
นี่รสดีได้หลายได้หลายแสบหลาย
อยู่ทงอยู่ทาครับ อุปกรณ์บ่หลาย เอาแบบธรรมชาติบ้านๆเฮา
ธรรมชาติบ้านๆนะครับผมนี่ครับมีหอมมีใบบักกุด
ผู้ใดกินฮอดบ้านกินฮอดเฮียนฮอดซ่านกับเมียเด้อ <laughs> อย่ามาอยู่จั่งซี้เด้อ
คักอีหลีคักเลยตัวนั้นยังครับ
อันนี้ผงนัว
ใส่ผงนัวไปครับ
ผมนวดเลยไร
มึงหน้าผากกูใกล้เบิดละ ย้อนอันนี้ล่ะ
อีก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 
หน้าผาก
ปรุงก่อนครับ
อีก
หน้าผากกูใกล้เบิดย้อนอันนี้ล่ะนี่ย้อนบักผงนัวนี่ล่ะ
ปรุงแล้วก็ไปขัวทีเดียวครับ
อืมว่าผัวกินโดดเอามาใส่ยังอ่ะผมมาผักยะไหม
มันสิปิว
มากันนี่
ก็ครัวครับ
เดี๋ยวมันตามไปมึงครับ
ตามมันไป เส้นน้ำปลาไปเลย
ได้ได้ใช้ดิเอามางุ้มอิหยังไว้นี่นี่
โอ้โหหมายมันเป็นมันทางโอ้ว้ายแบบพริกโลนึงเลย
เดี๋ยวน้ำหน่อยครับ เดี๋ยวไม่เหมาะ
เซฟกีครับเซฟกี
ครับผมแซ่บบ่แซ่บก็ต้องกินแหละในชั่วโมงนี่ <laughs> บ่มีแล้วกินแล้ว
มึง มันก็เตาหูแล้วครับคลาสสิกเตาคลาสสิก
เตาดินเตาดิน
เตาดิน
จะแซ่บแต่พี่น้องเบิ่งมัน
อื้อหือ
พูดน่ะ
เอ้อ
เต้บาทหนึ่งร้อยโอ้ยเนาะตลาดสิบบาทนึงยังเอาอยู่เนาะ
ทงอยู่ท้ายเก่าแล้วครับ พี่น้องเอ้ยทีมงานคือเก่าแล้วครับบ่มีแนวสิเฮ็ด หาขัวหนูคือเก่าหั่นล่ะ
แม่น
ตัดตัด
ก็ต้องเรียนเรียนเขาที่ประจำเลยมา
ตัดก่อน ครับปรุงผัก
ผมซื้อรอบนั้น
ร้อยแปดสิบเอง บ่ด้านตี
เขาต้มน้ำจีเพิงก่อน
นี่อ่ะ
เอ้ยเสียบแต่พี่น้องเอ้ย
โอ้มันไหม
เพิงเพิงน้ำวัดนี่ไหม
ที่เพิงเนี้ย
อื้อหือ
ที่เพิงเอาไปต้มละลายใส่น้ำแล้วก็
หัวหนูครับผม
จับจุ่มปูลงไปแล้วก็ เอาขึ้นมาแช่น้ำเย็นๆแล้วก็ดึงแกะออกเลย
แซ่บครับ
เป็นกาบเป็นกาบออกเลย
อยู่ตรงยุทธาครับปลาอยู่โน่น
ปิดก่อนปิดก่อนนะจริงปิดไปก่อนโอ้ไปก่อนนี่สุกสุกเลย
ตั้งเดือดครับผม
ก็ตัด
ขี้แปรอ่อนปัก
นี่ครับผม
นี่คือขั้นตอนใส่ผักครับ สุกแล้ว
ทิ้งลงไปเลยผักอีตูผักหอม
เออ หอมตีตือผักหอม
ลูกโดดเอามาอีกลูกโดด
พอแล้ว
ธรรมชาติครับ
ไปเฮ็ดน้ำไหมนะ
เดี๋ยวใส่ซองถุงหมดเลยสองถุงคุณบอก
ถ้ากูก็มาถุงหนึ่งนะ
ธรรมชาตินี่บ่ได้อยู่
ไปดู ไปไปเบิดได้ไป
บ่ได้อยู่อีสานนะครับ อยู่ทั้ง
อยู่ในกรุงเทพ
กรุงเทพ <laughs> ชาติบ้านเฮาครับ
หมุดใส่เลยพออีตู้ไม่ต้องเด็ด
อ่าอยู่หากินครับ
แบบบานๆเลย โคตรขึ้นมาเบิ้งบ่น่ะเฮ้ยหอมห่วยๆพี่น้องเลย
อืมเยอะ
ยายจะเสียบใช่ปะอืมนี่พี่น้อง
แซ่บครับ
อืมหอมห่วยๆ
เดเซฟกี้
ครับผม
อ่าเซฟกี้ครับผม
ใส่บ่ใส่จั่งใดใส่จะว่าบ่ถุง
แค่สองเสียงตักแม่นที่เราหลด
ตักทีเดียวเลย
อืมอันนั้นว่าผมตามถ้วย
หยอดน้ำสิเอ้ยมันมักน้ำหรอก
เด้อพี่น้องเอ้ย
มาครับมา
ออมหนู
ไอ้ดูไทยน้ำใหม่
ตัวเสียบครับ
มาพี่น้องมา
เออนั่นแหละพักพอดีเลยเอ้ยมันมากันแก่นนะพวกนี้
ข้าวเหนียวจำเปะจำเปะหลุด อ้าวบ่น่ะ
เออแก้ว
ทงโยธามาสิบอะ
สีซิมอยู่
เดี๋ยวหาหมองซิมก่อน
เอาซ่อนมันทำไมซ่อนขาวหายังมาปลอมตับบ่
บัวเขาบ่กินตับ
อืม
กินหนังมีดักดาก่อน
อืม
พ่อพ่อให้เข้าไทยพ่อก่อนพ่อละตักละ
แซ่บแซ่บ
เอาไปน้องมาเลยออมหนูสด
มาตาลุกมาแม่
เย็นกินแล้ว
มาแม่มาซิมนี่แม่บ่กิน
บ้านๆเฮาล่ะครับ
บ่กินดีๆกินดีเล่นก็ได้ตัวนี่ก็เป็นผมแซ่บกว่านี่
เดี๋ยวไปย่าน น้ำหนาวเนี่ยมันสิหนาวเนี่ย
บ่มีหรอกตาทาง
เขาเกี่ยวเขาเนี่ยเกี่ยวเขาดอเขาไปไถเอาน้ำ
อนุญาตเด้อพี่น้อง
น้ำยัง
ตะกี้มีอยู่อันนั้นอยู่อันหลังข้าง
อืม
เออ ที่เขาไปเก็บมันน่ะ
เขาได้ถมก่อน
อ่าครับ
จาน
น้ำน้ำบกหมองบก
ก็กินเขาวกินกับเกียบยังอยู่ได้ดู
กินเขาวแล้วกูกูก็มักกันเลยนี่เบียร์
ที่เหลือหานอนตัว
ท่านได้ว่างบ่เนี่ยปะ
เอาอีกจะคำปะ อีกจะคำหนึ่งนะ
ว่ายืนยืนเดี๋ยวนางกินก้นหม้อเลย
อืมครับ
อ้อมลูกมันเสีย
ขอจบคลิปไปสำนี้แล้วพี่น้องครับผม
ติดตาม
สิบ่ทันหมู่
เดี๋ยวคลิปหน้าจังว่ากันไหมครับ
อืม
บ่ทันสิบ่ทันหมู่